สวัสดีครับผมครูเอกนะครับมาจากทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทาง Channel YouTube นะครับผมวันนี้นะครับพูดถึงเลขกลุ่มที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับอขอมานานแล้วนะครับเพิ่งจะมาได้นะครับวันนี้ <laughs> เป็นเลขกลุ่ม หกห้าสามห้า นะครับ หกห้าสามห้า ครูเอกตั้งชื่อว่า กลุ่มเลขตั้งใจให้ได้เห็นนะครับตั้งใจให้ได้เห็นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นแน่นอนครับเราก็ต้องพูดถึงที่มาของเลขกลุ่มนี้นะครับที่เป็นเลขกลุ่มสี่ตัวนะจริงๆก็มาจาก กลุ่มเลขคู่สามคู่นะก็จะมีซ้ำอยู่คู่หนึ่งก็คือสามห้าห้าสามนะครับแล้วก็มีห้าหกหกห้านะ ถ้าใครอยากจะดูย้อนหลังเนี่ยมันจะมีเลขกลุ่มสามตัวนะครับสองตัวก็จะมีดูที่สามห้าห้าสามแล้วก็หกห้าห้าหกนะครับถ้าสามตัวเนี่ยมันจะมีแค่กลุ่มเดียวก็คือหก อ่า หกห้าสาม สามห้าหกนะครับส่วนห้าสามห้าเนี่ยมันเป็นเลขซ้ำคุยจะไม่ทำนะครับเพราะว่าเลขซ้ำเนี่ยมัน เพราะเลขซ้ำเนี่ยมันจะมีความหมายคาบเกี่ยวแล้วมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเลขคู่สามห้าห้าสามเท่าไหร่นะครับตอนที่ตอนที่ทำรีวิวเลขสามตัวคุยเลยเลยไม่ทำเลขซ้ำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสี่ตัวเนี่ยคุยอ่านตามตำแหน่งนะตามตำแหน่งเพราะฉะนั้นความหมายก็จะไม่ได้ไปสอดคล้องเป็น เป็นคำทำนายแบบอ้อมๆเท่าไหร่มันจะเป็นการฟิกไปเลย ว่าตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเนี้ยจะเป็นอะไรบ้างนะครับก็ก็เลยสามารถขอกันเข้ามาได้นะครับอ่ะมาดูกันว่า ไอ้ตั้งใจให้ได้เห็นเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก็ พูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีความตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเอามาจากเลขท้ายนี่แหละจิตใจวิธีการตัดสินใจเนี่ยเพราะว่าสามห้าใครๆก็เคยได้ยินในเรื่องของการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะครับคือสามห้าเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดมากนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันสี่ตัวหลังนะครับคนลงท้ายเลขห้าครับ คนลงท้ายเลขห้าจุดเด่นนะเป็นคนที่ชอบคิดชอบพิจารณาสิ่งต่างๆอยู่เสมอนะครับในแง่ดีก็คือมันเป็นเลขนะครับที่ไปสู่การ เรียกว่ามีสติได้ง่ายกว่าเลขอื่นๆผมเคยพูดตลอดแต่เลขห้าเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าสตินะ เลขห้าเนี่ยมีแนวทาง ของตัวเลขเนี่ยเป็นแนวทางที่ไปสู่การมีสติได้ง่ายเพราะเขาเวลาทำอะไรเขาชอบพิจารณาอยู่เสมอว่าจะต้องประมาณไหนจะต้องยังไงเอามาวิเคราะห์ก่อนเอามาตัดสินใจก่อนเอามาลำดับก่อน อันนี้คือความเป็นเลขห้าในพื้นฐานในเชิงบวกนะ ส่วนในเชิงลบเนี่ยที่ผมมองว่ามันไม่ใช่สติเสียทีเดียวก็เพราะว่าเวลาที่คนคนนี้คนเลขห้าเนี่ยตัวตนของเลขห้าเนี่ยมั่นใจอะไรหรือ คิดว่าผ่านพิจารณาของตนเองไปแล้วเนี่ย เขาจะค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงมันค่อนข้างยากเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั่นคือมันเอ้ยมันพิจารณาตั้ง เนี่ยมาอย่างดีแล้วอะไรเงี้ยมันมีความมั่นใจจนเกินเบอร์ไปก็มี อ่าจุดด้อยข้อแรกนะเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นการขาดสติได้ไหมสำหรับผมผมว่าใช่นะ มั่นใจอะไรจนเกินไปเหมือนเราขับรถแล้วบางทีเราก็ไม่รู้เราไม่ได้มาตั้งหลายปีเรามั่นใจมากเนี่ยไปได้แน่ๆแล้วบางทีเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเราแบบมั่นใจเกินเบอร์ขับรถลงไปเงี้ย <laughs> มันอาจจะไม่ใช่ทางก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับก็อาจจะมีจุดด้อยตรงนี้ด้วยคือมั่นใจเกินเบอร์สองก็คือ เป็นคนที่ ค่อนข้างจะพิจารณาอะไรตลอดเวลาทำให้ หลายๆอย่างมันดูช้าไป ไม่ทันการประมาณนี้ คือถ้างานไหนที่เขาตัดสินใจแล้วมันเป็นงานที่ต้องพิจารณาเนี่ยอันเนี้ยพอได้ ถือว่าตรงแนวแต่ถ้างานไหนที่มันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย เลขห้าท้ายเนี่ยไม่ค่อยเด่น เพราะเขาจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องผ่านการขันคัดกรองไงอย่างน้อยๆก็ให้เวลาหน่อยอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างงี้คือถ้าไม่ให้เวลาเนี่ยเลขห้าไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คือจะช้ากว่าชาวบ้านหน่อยๆนะครับแต่ตำแหน่งต่อมาเนี่ยเหมือนจะปรับให้ไอ้เลขห้าท้ายเนี่ยนะครับสำหรับตัวผมมองว่าให้เลขห้าท้ายเนี่ยมันดู คล่องขึ้น มันดูมีความที่แบบชัดขึ้นว่าโอเคต้องยังไง นะครับก็คือเลขสามเลขสามเนี่ยปกติถ้าเขาอยู่ท้ายเนี่ยมันจะเป็นเลขค่อนข้างจะเป๋หน่อย จะแบบว่าทำเลยทำเลยอะไรพวกเนี้ยแต่พอมันมาตำแหน่งแนวคิดนี่หมายถึงว่าสมมุติว่าตัวตนคุณเป็นคนที่เป็นเลขห้าเนี่ยเป็นคนที่พิจารณาอะไรตลอดเวลาแต่พอเป็นเลขสามปุ๊บเหมือนกับว่าคุณพิจารณาแล้ว คุณเหมือนล็อกเป้าแล้วคุณทำเลย มันล็อกเป้ามาแล้วแล้วตัดสินใจเลย นี่ความเด็ดขาดของคนสามห้าท้าย เหมือนคุณที่พิจารณาอะไรผ่านแล้วเมื่อไหร่ที่สิ่งนั้นนะมันผ่านการโฟกัสของคุณมาแล้วจะต้องงี้อย่างนี้อย่างนี้นะคุณจะตัดสินใจทันที ต้องอย่างนี้เท่านั้น เพราะฉันพิจารณามาแล้ว ปุ๊บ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  มันก็เลยเหมือนกับแบบตัดสินใจเร็วขึ้นแต่จริงๆก็ยังไงห้าท้ายก็ไม่ได้แบบพอเป็นการปัญหาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มีความใกล้เคียงกับความรู้สึกเดิมว่าโอเคแบบนี้ใกล้เคียงโอเคเอามางี้งี้งี้มันก็จะเร็วๆขึ้นหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า ปัญหาเฉพาะหน้าไม่เคยเจอมาก่อนอันนี้ก็อาจจะต้องแบบฉุกอยู่บ้างอะไรเขาจะไม่ได้รีบมากขนาดนั้นนะ ถ้าสามห้าในการตัดสินใจถึงจะเด็ดขาดนะผมให้ความเร็วในการตัดสินใจก็ประมาณเต็มสิบให้ทัก เจ็ดแล้วกัน ความเร็วในการตัดสินใจนะ เจ็ดนะมันจะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหพอมีสามปุ๊บจะตัดสินใจเร็วหรือพอห้าเขาจูเป็นตัวตนอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นแต่ว่าความเด็ดขาดความชัดเจนเนี่ยอันนี้เต็มสิบผมให้สิบเลยนะครับประมาณนั้น ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขห้าอีก อ่า คนเนี้ยนอกจากจะตัดสินใจอะไรเด็ดขาดชัดเจนว่าจะต้องประมาณนี้ เขาเวลาที่เขาถ่ายทอดให้ใครเนี่ย คุณรอได้เลย มันจะมีการอธิบายขึ้นมาทันที ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ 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 ผมว่ามันเหมาะกับคนที่อยู่ในรูปแบบของงานที่ต้องการระบบจ๋าๆ จะต้องนี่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 มีขั้นมีตอนมีระเบียบ แล้วก็ไม่ได้ต้องการการตัดสินใจที่มันช้าจนเกินไป คือไม่รีบไม่เร่ง แต่ทุกอย่างมันต้องเป๊ะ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  ประมาณเนี้ยอยากให้มันเป๊ะ แต่ก็ไม่ได้อยากให้มันช้ามากนะครับ เป็นเหมือนเครื่องจักรละกัน machine อะเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้ที่เหมือนเครื่องผลิตรถยนต์คือมันเป๊ะอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช้านะนึกว่าเราโปรแกรมมันไว้แล้ว ประมาณนั้นนะมันก็จะแบบปุ๊บถ้ามีอะไรที่แบบเป็นรูปแบบที่เราเคยทำมาแล้วหรือเราวางแผนมาแล้วมันก็จะจบตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับห้าในตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่าทีเด็ดของกลุ่มนี้มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ วิธีการทำงานเป็นเลขหก ไอ้สิ่งที่เขาพิจารณาหรือเขามองอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบปุ๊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 บอะไรพวกเนี้ย เขาชอบจะทำให้มันเห็น ว่าเนี่ย มันเป็นยังไงคุณมาดูได้เลย ที่ผมมาปุ๊บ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 อยากเห็นใช่ไหมเนี่ยผมทำให้ดู เออชอบ show off หน่อยๆ <laughs> ดีนะผมว่ามันดีนะแบบว่าเออเห็นว่าตึงตึงอะไรเนี่ยมาดูก่อนมาดูก่อนผมตึงแบบไหนตึงยังไงทำไมผมต้องเป็นแบบนี้ทำไมผมต้องแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณมาดูแล้วคุณจะได้เห็นอชอบโชว์เหมือนกัน เป็นคนที่ถึงจะคิดพิจารณาอะไรแบบเด็ดขาดกันแต่ เมื่อไหร่ได้ทำงานร่วมกับใครก็ตามเขาทำให้มันออกมาดูดีเสมอ อ่านั่นแหละ ผมผมมองว่าก็ดีนะ เป็นการเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงและเชื่อว่าที่ฉันจะต้องทำเนี่ย มันจะเป็นที่สนใจของผู้คนแน่ๆ อ่ามีความมั่นใจสูงเพราะนั้นถามว่าเลขนี้ตึงเกินไปไหมก็กลางๆครับความตึงแบบโอ้โหสามห้าห้าสามซ้ำเนี่ยมันต้องตึงมากๆความตึงผมให้สักแปดเต็มสิบแล้วกันผมจะไม่ถึงชั้นสิบเต็มสิบบางคนจะเห็นว่าโอ้โหความตึงนี่ตึงเปี้ยเลยเปลี่ยนแปลงยากมากแต่คนนี้ค่อนข้างจะพอปรับได้ก็ปรับครับ ไม่ได้ช้าจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เร็วปูดปัดจนเกินไปนะครับแล้วก็เวลาลงมือทำอะไรก็มักจะ ทำมันออกมาให้ดูดีเสมอเช่นเดียวกันอ่ะนี่คือด้านหลังนะครับแต่แน่นอนว่า ความเชื่อมั่นมันก็มีอยู่ในในเลขกลุ่มนี้นะครับมันก็แน่นอนมันอาจจะเป็นคนแบบ มีความเป็นตัวเองสูงหน่อยๆประมาณนั้นนะโอเคนี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้านะครับบุคลิกนี่ หน้าตานี่ดูดีนะ ผิวพรรณนี่เปล่งปลั่ง แต่ว่าเป็นคนที่ชอบวางตัวให้มันดูสุขุมอ่ะ เป็นคนจริงจังอ่ะท่าทางจริงจังคือถึงแม้ว่าข้างนอกจะดูดีแค่ไหนก็ตามหน้าตาหล่อเหรอให้นึกถึง พวกทหารหล่อๆหรือว่าพวก คนในเครื่องแบบที่ดูดีอ่ะ ผมชอบเทียบประมาณนั้นอ่ะคนในเครื่องแบบอ่ะอาชีพไหนก็ได้อยู่ในเครื่องแบบแล้วดูดีมากๆอ่ะ ซึ่งเขาก็ต้องยังไงเขาต้องรักษาฟอร์มของความเป็น อาชีพนั้นหรือว่า อันนั้นอยู่แล้วอ่ะถ้ามันไม่ใช่เป็นงานแบบงานบริการนะท่านถ้าเป็นงานบริการก็ต้องมีความอ่อนน้อมแต่อะไรนี่มันจะแบบตึงๆหน่อยพวกทหารตำรวจ หรือข้าราชการก็ได้ที่มันต้องดูอาศัยความน่าเชื่อถือแต่ว่าดูดีนะภายนอกเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้แต่งตัวดีแต่งตัวสะอาดเลยนะครับแต่ว่าวิธีการท่าทางการพูดการจาเนี่ยโหชัดเจนเป๊ะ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 เหมือนท่องมาประมาณนั้นนะครับเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาจริงจังด้วยนะครับแบบ เขาเรียกว่าพูดเต็มเสียงอ่ะพูดเต็มเสียงเลยประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินนะครับเขาหาเงินได้เรื่อยๆนะครับไม่คือไม่ได้เป็นคนหาเก่งแต่ว่าหาได้เรื่อยๆยิ่ง ถามว่าถ้ามันเหมาะกับงานอะไรผมว่ายิ่งถ้าเป็นงานเกี่ยวกับข้าราชการหรืองานที่มันมีเงินเดือนประจำเนี่ยอ่ะกลุ่มนี้ตอบโจทย์ พอเขาทำงานแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วแล้วก็ มักจะทำงานให้เห็นเป็นที่ประจักษ์เพราะนั้นเรื่องรายได้เนี่ยถ้าเป็นงานประจำเนี่ยโอเคผ่าน แต่ถ้าลักษณะของเป็นการค้าขายจะต้องแบบจะต้องหารายได้หลายๆทางเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้างานนั้นน่ะเป็นงานการค้าขายที่ เน้นความน่าเชื่อถือการไว้วางใจเป็นช่างซ่อมรถอะไรพวกนี้เปิดอู่เองอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะได้นะครับอันนี้อยากได้แน่นอน นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการเงินส่วน เรื่องของการบริหารจัดการผมผมว่าเขาทำได้ดีนะเต็มสิบผมให้เก้าเลย นะครับการหานี่เต็มสิบให้สักเจ็ดแล้วกัน ก็กลางๆเลขนี้ก็ประมาณแปดนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะ สุดท้ายเรื่องของความรักแน่นอนว่ามีความเป็นตัวเองสูงต้องมีการอย่างนี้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 อ่ะแน่นอนก็อาจจะแบบ มันเจ้ากี้เจ้าการหน่อยๆเออเป็นคนที่ อาจจะมีเขาเป็นคนชอบเลือกอะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยเขาถ้าคุณไปจีบเขาอ่ะบางทีคุณก็ต้องรอเพราะเขาก็พิจารณานานแต่ถ้าเขาจีบใครสมมติว่าคนเล่นเนี่ยจีบใครเนี่ยแสดงว่าเขาเล็งมาแล้ว เขาพิจารณาไปแล้วว่าเอ้ยเนี่ยคนเนี้ยถูกสเปคเขาก็จะเข้าไปจีบนะครับ ความรักอาจจะดูแบบ เป็นคล้ายๆกับว่ามี มีอ่าเรียกว่าอะไร มีข้อแม้ในใจอยู่พอสมควรนะครับก็เรียกว่าอะไรมีนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีข้อถูกใจอะไรของเขาอยู่ในใจอยู่พอสมควรนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับก็หวังว่าจะตอบโจทย์ผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับมีข้อสงสัยสอบถามเข้ามาได้นะครับทาง Channel YouTube แล้วก็ทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์นะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช่นเดิมนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ